เห็นไหมครับพริกเน่าทั้งนั้นเลยครับ ถ้าพริกที่เราปลูกภายในบ้านหรือว่าในสวนนะครับเริ่มมีอาการพริกเน่าพริกเป็นกุ้งแห้งแก้อย่างไรเกิดจากเชื้อรานั่นเองครับในวันนี้ทางช่องวิถีไทย P.channel มีแนวทางเกษตรดีๆลดต้นทุนประหยัดรายจ่ายและช่วยชาวสวนนะครับในการแก้โรคพริกเน่าพริกเป็นกุ้งแห้งซึ่งทำให้ต้นพริกเรานะครับผลผลิตเสียหายเดี๋ยวตามมาดูกันนะครับสวัสดีครับทุกท่านเลฟที่ช่องวิถีไทย P.channel นะครับถ้าพริกภายในบ้านของเราเป็นโรคพริกเน่าพริกเป็นกุ้งแห้งแก้ได้แบบนี้เลยครับเดี๋ยวมาดูพริกภายในสวนซึ่งเริ่มเป็นโรคพริกเน่าและพริกเป็นกุ้งแห้งเลยครับ เดี๋ยวดูตรงนี้เห็นไหมครับ พริกแบบนี้นะครับเริ่มเกิดอาการเป็นโรคพริกเน่าแล้วครับ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ เห็นไหมครับ เสียหาย แบบนี้นะครับต่อไปจะเป็นทั้งต้นนะครับและเป็นทั้งสวน ดูตรงนี้เลยครับตรงนี้ก็มีครับ เห็นไหมครับพริกเน่าพริกเป็นกุ้งแห้งอาการแบบนี้เลยครับ เพราะฉะนั้นนะครับเราจะต้องรีบป้องกันและกำจัดให้หมดไปจากสวนของเรานะครับ นี่ครับง่ายๆในการแก้โรคพริกเน่านะครับเมื่อพริกภายในสวนของเรานะครับเป็นโรคพริกเน่าพริกเป็นกุ้งแห้งเราจะต้องกำจัดออกก่อนครับก่อนที่เราจะป้องกันนะครับและกำจัดโรคพริกเน่าให้หายจากต้นพริกนะครับ เด็ดออกให้หมดครับ เห็นไหมครับพริกเน่าทั้งนั้นเลยครับ ในการกำจัดโรคพริกเน่านะครับเราจะเอาเกลือจิ้มเกลือครับเราจะนำพริกที่อยู่กับต้นนะครับที่ยังไม่เป็นโรคพริกเน่านะครับ นำไปสักประมาณอ่าสิบเม็ดนะครับ เด็ดไปเลยครับ นี่ครับเดี๋ยวเราจะนำพริกไปกำจัดโรคพริกเน่าและพริกเป็นกุ้งแห้งที่ต้นพริกกันเลยครับด้วยพริกนั่นเองครับ การกำจัดโรคพริกเน่าด้วยพริกเราจะใช้เกลือจิ้มเกลือภาษาชาวบ้านนั่นเองครับเราจะใช้พริกกำจัดโรคพริกเน่าพริกเป็นกุ้งแห้งที่ต้นพริกกันเลยครับพริกมีความเผ็ดและกลิ่นฉุนมากมดแมลงศัตรูพืชกลัวนะครับและกำจัดเชื้อราได้ดีมากเลยครับเราจะใช้พริกนะครับประมาณสิบเม็ดครับต่อหนึ่งครั้งนะครับ ตำพริกให้ละเอียดเลยครับ เมื่อพริกละเอียดแล้วนะครับเราจะใช้ตัวช่วยอีกหนึ่งตัวครับ นี่เลยครับเป็นกาแฟดำกาแฟซองหรือจะเป็นกากกาแฟก็ได้นะครับ กาแฟช่วยกำจัดเชื้อราได้ดีมากเลยครับ กาแฟกาแฟหนึ่งซองนะครับ เสร็จแล้วนะครับเราใช้น้ำเปล่าหนึ่งลิตรครับเป็นส่วนผสมเพิ่ม แล้วเราคนส่วนผสมทั้งหมดให้เข้ากันอีกทีนึงครับ และตัวสุดท้ายเราจะมาใช้เป็นสารจับใบคือน้ำยาล้างจานครับ ใช้น้ำยาล้างจานนะครับประมาณหนึ่งช้อนโต๊ะครับ คนส่วนผสมให้เข้ากันอีกทีนึงครับ และเราจะต้องนำไปกรองก่อนจะนำไปฉีดพ่นที่ต้นพริกนะครับ เทใส่ถังฉีดพ่นหรือกระป๋องป๊อกกี้ก็ได้นะครับ ถ้าพริกที่เราปลูกนะครับเริ่มมีอาการเป็นโรคพริกเน่าพริกเป็นกุ้งแห้งนะครับเราลองใช้พริกเลยครับ ตำผสมกับน้ำยาล้างจานรวมทั้งกาแฟนะครับผสมกับน้ำเปล่าฉีดพ่นไปที่ต้นพริกเจ็ดวันต่อหนึ่งครั้งเลยครับ การกำจัดเชื้อราเพื่อไม่ให้เกิดโรคพริกเน่าพริกเป็นกุ้งแห้งนะครับเราจะต้องใช้อยู่เป็นประจำนะครับในการกำจัดโรคพริกเน่าที่ต้นพริกนะครับและคลิปนี้ผมว่าท่านจะได้รับประโยชน์จากการกำจัดโรคเชื้อราสาเหตุของโรคพริกเน่าพริกเป็นกุ้งแห้งภายในบ้านของเราและภายในสวนซึ่งเราปลูกพริกไว้นะครับ การกำจัดโรคพริกเน่าและพริกเป็นกุ้งแห้งที่ต้นพริกเราจะฉีดพ่นให้ทั่วต้นพริกนะครับและฉีดพ่นตอนแดดจัดๆจะดีมากเลยครับ การกำจัดเชื้อราตอนแดดจัดๆนะครับจะดีมากเพราะว่าเชื้อราจะตายในทันทีเลยครับ และคลิปนี้ถ้าท่านไม่เข้าใจอย่างไรนะครับฝากคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปทางช่องวิถีไทย p.channel ได้นะครับถ้าต้นพริกภายในบ้านของเราถึงแม้ว่าจะไม่เป็นโรคพริกเน่านะครับหรือยังไม่เกิดโรคพริกเน่าและพริกเป็นกุ้งแห้งนะครับเราก็ใช้น้ำยาสูตรนี้นะครับเพื่อป้องกันได้เลยครับฉีดพ่นไปทั่วต้นพริกภายในบ้านเราทุกต้นเลยนะครับจะดีมากเลยครับ และน้ำยาสูตรนี้นะครับไม่เป็นอันตรายต่อเราและพืชผลทางการเกษตรทั่วไปนะครับ นี่ครับ ต้นพริกนะครับ ต้นนี้ไม่เป็นโรคพริกเน่าเลยครับ เราก็ฉีดพ่นเพื่อป้องกันได้เลยครับ และคลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับ เพื่อทุกท่านจะได้ไม่พลาดคลิปดีๆในเรื่องการเกษตร ซึ่งผมจะนำมาแนะนำนะครับ เป็นประจำเลยครับ ฉีดพ่นไปเลยครับ ฉีดพ่นให้ทั่วต้นพริกเลยนะครับ ผมแนะนำเลยครับ และสำหรับต้นพริกนะครับ ที่เป็นโรคพริกเน่าแบบนี้นะครับ ถึงแม้ว่าจะเป็นหนึ่งเมตรสองเมตรหรือทั่วทั้งต้นนะครับ เราก็ต้องสมควรเด็ดออกเลยครับ เพื่อป้องกันโรคพริกเน่าขยายไปทั่วต้นพริกนะครับ